5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูภาพ time frame day เนาะเมื่อวานนี้นะครับราคาได้มีการทำ low ใหม่เนาะแต่ขึ้นมาทำ high นะครับไม่ได้ทำ high ใหม่เนาะแต่ขึ้นมาประมาณครึ่งแท่งนะครับของแท่งที่ลงไปก่อนหน้า เช้าวันนี้นะครับตลาดมาเปิดเป็นสีเขียวนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เฟดได้มีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ ซึ่งในทางทฤษฎีแท่งเทียนนะครับการที่ขึ้นมาครึ่งแท่งแบบนี้นะครับแล้วไม่สามารถกลืนกินได้เนี่ย ต้องบอกว่ายังมีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เราระมัดระวังไว้นิดนึงด้วยนะครับสำหรับใครที่ buy มาตลอดทางเนาะ โอเค ตอนนี้ผมมองเห็นแนวต้านสำคัญแล้วกันครับ ก็คือแนว flip zone นะครับ ก็คือโซนราคาที่เบรกลงไปเนี่ย ตรงนี้คือ flip zone คือประมาณสัก 2,715 2,716 นะครับ จุดนี้เป็น flip zone นะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเราใช้ order block ใน time frame 1 day เนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเอาเนื้อนะครับ ก็คือ 2,744 จนถึง 2,737 เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ของ order block นะครับ ที่สามารถพิจารณา sell ได้เหมือนกัน แต่เบื้องต้นนะครับ ก็มอง 2,715 ไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นแนวต้านสำคัญครับ ไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ว่าเทรดยังไงได้บ้าง ก็เมื่อวานนี้นะครับ เราได้ให้แผนไปนะ ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ก็คือสรุปลงมาจุด buy นี้และเด้งนะครับ 2645 นะโดยประมาณเนาะ และเด้งขึ้นมาเนี่ย 5,000 กว่าจุดนะครับ ส่วนแนวต้านที่เรา sell เนาะ รับไม่อยู่นะครับ ต้านไม่อยู่เลยสักอันนะครับ ก็ต้องทะลุหมดนะ ก็เพราะว่ามันเป็นต้านแบบ ต้านโครงสร้างเส้นแนวต้านนะครับ ก็รับไม่อยู่นะ ไม่ได้มีตัวของ supply zone นะครับที่รออยู่เลย เพราะว่ามันลงมาแบบ clean traffic เนาะ ขึ้นกลับไปแบบ clean traffic เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแล้วกันครับว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับในวันนี้ แน่นอนครับว่าราคานั้นหนีไม่พ้นเนาะจุดแรกที่เราบอกเลยนะครับ คือ flip zone ของเราเนาะ 2,715 นะครับ จุดนี้เนาะเป็นจุดแรกนะครับที่น่าพิจารณา sell นะครับ จุดนี้ จุดที่2นะครับคือโซนนี้นะครับโซน supply ย่อยๆ ตรงนี้นะครับที่เกิดขึ้นมา คือ 2,724 นะครับจนถึง 2,732 ครับอันนี้คือจุดที่ 2 อันนี้คือจุดบริเวณที่น่า sell นะครับ ส่วนจุดที่น่า buy จุดแรกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 2,690 นะครับ 5 นะจนมาถึง 2,692 นะครับ อันนี้เป็นจุด buy ย่อยๆ จุดแรกนะครับ หลุดประมาณสักเนี่ยหลุด 8 8 8 9 นะ หลุดก็ยอมไปก่อนนะครับ เพราะว่ามา buy ทีเนี่ย buy ข้างล่างได้เลยนะเนี่ยข้างล่างได้เลยนะครับ จุดนี้ ส่วนนี้ก็คือจุดที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับ จุดที่ส่งราคาขึ้นไปจุดแรกเนี่ยคือก้อนนี้ demand นี้นะครับ คือ 2,657 นะครับ จนถึง 2,663 นะครับ จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุด buy นะครับ ชึบ โดยประมาณนะ ประมาณนี้ เพราะว่าเขาขึ้นไปแบบ clean นะ ลงก็ต้องลง clean ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะที่จะลงลึกได้นะครับ วันนี้ถ้าราคาจะลงลึกนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคน โอเค ส่วน 2645 นะครับ ยังคงเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ เป็นแนวรับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ที่เราเคยตีฟิโบนัชชีให้ดูนะเมื่อวันก่อนนะครับ หลุดลงมานะ หลุดโซน 45 ลงมาก็รอกันได้แถวนี้นะครับ 36 เนาะ และ Demand Day นะครับ ที่รออยู่ข้างล่างคือ 2,600 นะครับ จนถึง 2,620 นะ ก็ ต้องรอดูนะครับว่ากราฟเนี่ยจะเฉลยออกมาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับราคาทองคำและนี่คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยมีผู้ติดตามนะครับถึง 10,000 คนด้วย และถ้าใครต้องการพูดคุยกับพวกเรา Duotrader สามารถทักไลน์มาที่ @duotrader ส่วนใครสนใจในเรื่องของ signal นะครับก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ